สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอซ์นิธิตนะครับ และนี่คือรายการ Ideadee How To นะครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่โชว์ ดี ซี นะฮะโรงละครองค์บากไลฟ์นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยและก็เจาะลึกนะครับกับสตันท์แมนมืออาชีพนะครับผู้คร่ำหวอดในวงการคิวบูแอคชั่นมาเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับกับพี่นัทวินัยเวียงย่างกุ้ง สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวให้พี่นัทแนะนำตัวกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อวินัยเวียงย่างกุ้งนะครับ ชื่อเล่นนัทครับ
ครับพี่นัทครับจุดเริ่มต้นของการเป็นสตันท์แมนของพี่นัทเนี่ย เริ่มต้นมาอย่างไรบ้างครับ
อืมพี่คิดว่าเริ่มต้นมาจากเด็กๆเลยเนี่ย พี่ตอนนั้นได้ดูหนังเรื่องหนึ่ง
ครับ
คือเรื่องที่พี่พนาฤทธิไกรนะครับ เขาแสดงเป็นผีดิบ เรื่องนั้นชื่อว่าปลุกมันขึ้นมาฆ่าครับ
ปลุกมันขึ้นมาฆ่าใช่ไหมครับ
มัน ใช่ ซึ่งในในหนังเนี่ยมันมีคิวบู๊เตะต่อย และที่สำคัญมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เป็นตีลังกา บนต้นไม้อะไรเงี้ย แล้วพี่รู้สึกว่ามันสวยดี
โอ้
อะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าซึมซับตั้งแต่ตอนนั้นมั้งฮะ
สวยดี ครับ
จนมีโอกาสได้เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพครับ
ครับผม
แล้วมีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นรุ่นน้องสตันท์แมนของทีมพี่พนานี่แหละ เขาบอกว่าเฮ้ยมึงชอบเล่นแบบผาดโผนอะไรเงี้ย ชอบตีลังกาอะไรเงี้ย มึงทำไมไม่ไปสมัครสตันท์แมนวะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ชักชวนเข้ามา
มึง ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยพี่ก็เลยได้มาสมัคร หลังจากจบมหาลัยเนี่ยพี่ก็
ครับ
มาสมัครที่ ทีมสตันท์แมนพี่พนา
ครับ
แต่พี่ยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ พี่ไปทำงานออฟฟิศก่อนหกเดือน ทางพี่เขาถึงเรียกเข้าไป test หน้ากล้องอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้น ภาพยนตร์เรื่ององค์บากดังพอดี
องค์บากภาคแรกพี่จาพนมใช่ไหมฮะโอ้โหนานมากๆแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ และตอนนั้นหนังแอคชั่นเนี่ยก็ก็กำลังบูม ทางพี่พนาทีมพี่พนาก็มีหนังแอคชั่นมากขึ้น
ครับผม
เขาก็ต้องการ
ครับ
สตันท์แมน พี่ก็เลยไปสมัคร
ครับ
พี่เขาก็เลยดึงเข้ามา จนจนได้เข้ามาเป็นสตันท์แมนนะครับ
ครับผม รวมระยะเวลาจากตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพี่เลย
ใช่ครับ
มาจนถึงตอนเนี้ยกี่ปีแล้วที่พี่ทำเนี่ย
โอ้โห จากปีนั้นน่าจะ สี่แปดมาถึง ปีนี้หกศูนย์น่าจะสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วนะฮะไม่ธรรมดาจริงแล้วอย่างนี้นี่พี่นัทเนี่ยฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้วิชาต่างๆในการที่เราจะเป็นสตันท์แมนเนี่ยที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็หลังจากที่เข้ามาสมัครที่ทีมพี่พนาแล้ว
ครับครับ
เขาก็มี การฝึกให้พี่ก็ฝึกจากทีมพี่พนานี่ประมาณสามเดือน
ครับ สามเดือน
ใช่อย่างที่บอกไปว่าช่วงนั้นงานหนังสตันแมนเยอะมาก
เยอะ
แอคชั่นแอคชั่นหนังแอคชั่นเยอะมาก
อ่า อ่าอ่า
ก็ฝึกไปด้วยแล้วก็ออกงานจริงด้วย
อ่า
มันก็เลยเป็นการแบบว่าได้ test เล่นจริงแล้วก็ฝึกไปด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ ครับผม พี่นัทแล้วอย่างนี้เนี่ย สตั๊นแมนเนี่ยหน้าที่หลักๆของสตั๊นแมนเนี่ยคืออะไร
หน้าที่หลักๆของสตันแมนเลยครับ
ใช่ครับ
พี่คิดว่าน่าจะเป็น ความรับผิดชอบแล้วก็ ความรับผิดชอบมันก็คือรวมรวมไปถึง รับผิดชอบในสิ่งที่ <clears throat> เราจะทำเรื่องเรื่องการฝึกฝนคิวบู
อ่า
ยิมนาสติกอะไรพวกนี้ยืดหยุ่นของร่างกาย
อืม
เตรียมเตรียมสภาพร่างกายของเรา
ให้พร้อม
ใช่ใช่
ที่เราจะไปบู๊เราจะไปล้มไปแบบตกจากที่สูงไปอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ ต้องมีการฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาอะไรพวกนี้
อือหือ
บังคับไม่ให้มันเกิดได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อย่างเช่นแบบตกจากที่สูงมาหรือว่าต้องเอาไม้ตีเอาขวดตีอะไรอย่างเงี้ยครับลุยไฟบ้างตกน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ ใช่ ครับ ใช่นั่นคืออุบัติเหตุแต่ ที่เรานั่นคืออุบัติเหตุที่เราคาดคาดไม่ถึงแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องมีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาว่า
คาดไม่ถึง อืม
สภาพร่างกายเราเป็นยังไง
ครับ ครับ
ความพร้อมของร่างกายแล้วก็รวมไปถึง safety safety สำคัญที่สุด
อย่างที่บอกนะฮะก็มันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึง อย่างนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าพี่นัทต้องเคยได้รับบาดเจ็บแน่นอน
เคยครับ
ครับผมตรงไหนบ้างพี่ ร่างกายพี่ตอนเนี้ย ตั้งแต่โดนมามีตรงไหนบ้าง
ตั้งแต่โดนมามัน มันโดนแล้วก็มันก็หายแหละแต่แต่ที่หนักสุดก็คือ เล่นเรื่องหนึ่งคือองค์บากภาคสอง
ครับ
ไปดวล ดวลเขาเรียกว่าดวลดวลดาบกับพี่จาแต่เพิ่นว่าวันนั้นผมอาจจะนอนน้อยหรือไม่
อ่า อืมยังไงบ้าง
ไม่ทราบนะเพราะมันจะเป็นคิวที่ฟันกันอะฟันกัน
อ่าอ่า
มีคิวหนึ่งที่ผมจะรับบน
ครับ
แต่เป็นจังหวะที่ผมไม่รับพี่จาฟันเข้านี่เลย
โอ้โหโดนเลย
หัวแตก หัวแตกตอนนั้นเลยเย็บสามสามสี่เข็ม
สามสี่เข็มเลย
ประมาณนั้น
เลือดอาบเลยทีเดียวเชียว
ใช่ใช่
โอ้โหนะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้นี่ก็ต้องมีการดูแลร่างกาย หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลร่างกายได้รู้ข้อผิดพลาดบ้าง
ใช่ครับ
บาดเจ็บก็มาแล้วพี่มีวิธีดูแลร่างกายยังไงบ้าง
อืม ก็ สำคัญเลยเราต้อง ต้องฝึกฝนตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
การเตะต่อยการ เอ่อ เรื่องของยิมนาสติกก็สำคัญเพราะเวลาเรา
ครับ
โดนกระแทกล้มเนี่ยเรามีวิธีการม้วนยังไง
อ๋อเขาเรียกว่ายืดหยุ่นป่ะพี่
ใช่ยืดหยุ่นร่างกาย แล้วตอนนี้ healthy กำลังมาแรงผมก็เข้าฟิตเนส
ฟิตเนส
ใช่พวกยก
โหพี่นัทนี่ถ้าถอดเสื้อออกมานะฮะคุณผู้ชมซิกแพคนี่เป็นมัดมัดนะฮะยิ่งกับวูล์ฟเวอรีนอีกนะฮะกล้ามแขนนี่ชัดมาก
weight พวกอะไร นิด นิดหนึ่งครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่า มันจะต้องมีเรื่องของ stretching เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
คือล้มยังไง ไม่ให้เราเจ็บใช่ไหมพี่ให้เราบาด
ใช่มันจะมีเทคนิค
ใช่ให้เราแบบซับแรงกระแทก
ใช่
ให้เกิดกับตัวเราน้อยที่สุดนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้พี่นัทเนี่ยแนะนำหน่อยสำหรับผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะมีน้องๆหรืออาจจะมีคนที่เขาสนใจอยากที่จะทำอาชีพสตันท์แมนให้พี่นัทแนะนำนิดนึงว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างแล้วก็ฝึกฝนตัวเองอย่างไรเริ่มต้นควรจะเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นนะครับ
ครับ
คืออย่างแรกคือต้องใจรักก่อน ถ้าใจไม่รักก็ทำอะไรไม่ได้สองสภาพสภาพร่างกายเนาะ
จริง
<coughs> สภาพร่างกายเราพร้อมแค่ไหนที่จะเล่นคิวอะไรที่เสี่ยงๆม้วนหน้าม้วนหลังตกกระแทก
อืม อืม
สามที่สำคัญก็คือต้องฝึกฝนคิวแอคชั่นคิวบู๊ในการรับแอคชั่นยังไงให้มันลดแรงกระแทกจากการที่เขาเตะมาให้
อ่า
ให้ตัวเรา safe ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
safe ครับ
เวลาตกที่สูงเราจะ save ตัวเองยังไงไม่ใช่ว่าตกจากที่สูงแล้วก็ทิ้งตัวแบบ
อ่าอ่าอ่า
สบายๆก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่มันก็มีวิธีเทคนิคครับก็ต้องฝึกฝนดูตัวอย่างรุ่นพี่ให้เหมือนถึงดูหนังหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีทีม stunt ในประเทศไทยก็ก็อยู่ สองสาม ทีมเนาะที่ใหญ่ๆ
ครับ
ใครที่สนใจก็อาจจะไปติดตามจากทีมพี่ๆ
ครับ
stunt ได้นะครับ
อ่านะครับก็เหมือนกับว่าต้องศึกษาให้เยอะๆ
ได้
ศึกษาฝึกซ้อมนอกจากฝึกซ้อมแล้วก็ต้องฝึกฝนร่างกายตัวเองให้พร้อมด้วยสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่นัทเนี่ยฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็สำหรับผมนะครับตอนนี้ก็มี on air อยู่เรื่องหนึ่งก็คือละครมือเหนือเมฆนะครับทุกวันนะน้องน้องไอซ์เขาก็เล่นด้วยนะครับ
เราเล่นด้วยกันไง
ใช่
<laughs> เจอกันทุกตอน
ทุก ใช่ทุกวันพุธพฤหัสนะครับหลังข่าวช่องเจ็ดนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีผลงานอีกก็เรื่อยๆนะครับตอนนี้ฮะผมก็มาเป็นพี่จาอีกร่างหนึ่งนะครับ
ครับ อีกร่างหนึ่ง
แบบแบบละครเวทีครับองค์บากไลฟ์โชว์ครับ
ใช่
ก็ติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับพิมพ์ไปเลยนะครับองค์บากองค์บาก บี เค เค บี องค์บากไลฟ์โชว์นะครับมันก็ได้ขึ้นมาให้ก็สามารถ
ใช่ คือถ้าเรา search ไปเนี่ยมันก็จะเจอหมดเลยช่องทางที่เราจะซื้อบัตรจำหน่ายบัตรอะไรยังไงก็จะมีบอกอย่างดีเลยนะฮะที่โชว์ดีซีพระรามเก้านะฮะอย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณพี่นัทมากๆเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับที่มาเรียกได้ว่าแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆกับคนที่ยังไม่เคยรู้อีกด้านหนึ่งของสตันท์แมนนะคือปกติเนี่ยเราจะดูแต่หนังแอคชั่นชอบดูหนังแอคชั่นมากเลยแต่เราไม่ได้รู้หรอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยในผลงานนั้นๆเนี่ยสตันท์แมนเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับกลับมาพบกับ Ideadee How To ได้ใหม่นะครับใน อี พี ถัดไปและสำหรับวันนี้ครับผมกับพี่นัทต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือมรรคาแห่งกูนักสู้ไทยผมจิตและกายให้เป็นยอดคนดำลงหนทางอ่อนน้อมโมที่ตัวตนอาดุงคุณธรรมมีเมตตาแต่หากว่าใครมารุก กฝ่าเข้ามาท้าตีต่อให้มีฤทธิวิเศษดังเทวดา
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการต่างๆของสถานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ideadee ดอท ที วี นะครับ และติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารของสถานีได้ที่ Facebook Fanpage Ideadee TV และ YouTube Channel Ideadee TV นะครับ